สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สลีก็มาเปิดคลิปอีกเทื่อนึงหลังจากห่างหายไปจากคลิปหลายมื้อมื้อนี้ก็นี่ มากับหมู่คู่หรือว่าทีมงานมื้อนี้ก็ไปสลีก็คือตามเคยแหละภารกิจมีการอ่าไปเปิดเครื่องเสียงหรือว่ามากับหมู่คู่คือเก่ามื้อนี้ อ่ามื้อนี้นั่นสลีก็สิพาไปเบิ่งบอนบอนนึงนี่สลีมาเปิดตู้อยู่บ้านละอออันนี้คือเซ สลีเปิดคลิปอยู่บอนเซฟังพุ่นก็คือซีเมนบ้านที่สลีไปเปิดมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็มีการค้นอ่าตู้อ่าเครื่องเสียงสิเอาลงแบบถนนหนทางก็คือสิตามเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้อง ทางยากแล้วก็ สิข้ามเอาเรือเรือเขาสิเอิ้นว่าเรือบักนะใส่เรือบักแล้วก็ข้ามไปฝั่งพุ่น เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้องคลิปนี้ถ่ายเป็นคลิปอ่าที่สามที่สี่เกี่ยวกับงานดองหรือว่าวิถีชีวิตประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งนำกันตอนนี้ก็ อ่าทีมงานทางบ้านอ่า จัดงานดองนั่นก็มาซอยทางนี้ โอเคพี่น้องพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลยการเอาลงเครื่องเสียงมาจากพุ่นแล้วก็เสียไปฟังพุ่นใส่เฮือเนาะพี่น้องเนาะ มา พี่พี่น้อง อันนี้ก็กำลังเอาลงพวกอ่าเครื่องเสียง เพราะว่า ทางนี้มันสีไปบ่ได้นะพี่น้อง ไปบ่ได้ เพราะว่าสีข้ามไปของพุ่นก็เพื่อสีไปฮอดก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้อง อันภาพประมาณนี้ ทีมงานสลีก็มาประประมาณ สี่ห้า คนนี่แหละแล้วก็ทางบ้าน เจ้าภาพเพิ่นมาซอยหลายคนอยู่มื้อนี้
กระต่อนี่ โตนไหวจะยาว สละตากิ
อายุเตอเตอบ่กี้ อายุเตอเตอบ่กี้ เอาพี่น้อง เอาประมาณนี้แหละกันและอ่าสิพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งฝั่งนั้นเรือก็กำลังมาพุ่นพี่น้อง เรือเดียวเรือมา โอ้ ไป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  อืม ยกไปหมดเครื่องเสียง Power Amp เรือมาอะไรทางนั้น เรือก็สิเป็นเรือลักษณะนั้นนะพี่น้อง อันนี้คือเสมังเฮียงเด้อพี่น้องเด้อย้ำอีกเทื่อหนึ่งบ้านละออเมืองเซโปนนี่แหละแขวงสะหวันนะเขตเฮาก็คืออ่า คนฮู้จักก็คือสิฮู้อยู่ดอกแถวๆบ้านละออพี่น้อง
เยอะที่ที่เลย
จอย รีเลยกี่เราจะรอนจะรอครับรีเลย กิดกี่นาทีเรียบดิเลย เออสองต่อ ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยเตรงจ้านี่ โอ้ยเดี๋ยวก็เล่นก็ได้ยาวๆเลย ทอกทอกก็ได้
อืม
เอาละ อุ้ยตอกไม่ได้ จากรักแม่เบรถึงเด้อ รัวซื้อน่ะ
มัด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 เลย คือประมาณนั้นเลยพี่น้อง ลักษณะนั่นแหละ ข้ามไปผู้ฝั่งพุ่นพี่น้องข้ามไปฝั่งพุ่นบาน บานนี่ก็กว้างเติบประมาณร้อยหลังคาเฮือนไปเลยพี่น้องสิริก็ไปครั้งแรกบานละออ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้น เครื่องเสียงนี่คือคิดว่าเสียไปแบบอ่ารวดเลย ไปทื่อเดียวแล้วเลยพี่น้องทางนั้นก็จะเป็น ตู้ ตู้เบสพี่น้อง ลำบากหน่อยนึงเลยมื้อนี้ <laughs> ใครแต่ว่ามีทีมงานทางเจ้าภาพหรือถ้าทางเจ้าภาพเพิ่นจัดงานก็มาซอยหลายคนอยู่มื้อนี้ ตู้เบส เอาเอาไหนได้พอบ่
เออพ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 อ
บอสอันนั้นนะลงต่ำก็ได้นะคันคณะคณะพอจะยาแสงเตียบ
ชื่อเลยมาเดินไป
เออโอเค อ่ะพอก่อนฉันนี่ก่อนตู้เบสหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ทั้งนั้นยังอีก ไปก่อนไปก่อน อ่าไก่สีหอดแล้วบัดนี้
จันนะครับ
เอาเด้อเด้อปางเด้อ หอดฟังนั่นเลย ปลาเด็กน้อยลงมาอาบน้ำพี่น้องเว้ย <laughs> ปากเปื่อยแล้ว อ๋อเอาลงเอาลงลงบัดนี้ ยังอีก เที่ยวเดียวก็คือสิหมดเลยพี่น้อง
ในไปไกลไปพัด
ฟังนั้น ตามมันตามมัน เบิร์นนี่ คารามาเตะ
Angก็เบ็ด Cho quay vào. Quay
อืม
hả? Tăng mẹ tăng mẹ.
ปืนในเรียมแน่นอนหนูโอ้ใส่เจาะเบิ้ลใส่เจาะ
Tăng như này là. Cho tô cái tí là đằng, tô kia hai đọ pọ.
โอเคพี่น้องประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาขึ้นรถรถไถนานี่แล้วก็พุ่นและบืนภูนี่อีกพี่น้องเป็นดินทรายเนาะแล้วก็ซียูกันหลายคนอยู่ซอยกันมื้อนี้กะ <laughs> ลำบากหน่อยนึงเปิดตู้เป็นครั้งแรกประมาณนี้ มา หลายคนซอยกันอยู่ <laughs> เอาเอาเอา
Nhục nhục ruộng rồi, nhục ruộng. Đọ nó mùi đọ chuyện được.
เอาเอาผ่าเบื้องตอน เอายู่เลยบัดนี้ ไป ปอโท ปอ หอดบ้านแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ้านละออ กลางบ้านเลย เขื่อนดองนั้นบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนใดเดี๋ยวสลิกก็สิย่าง ไปจนฮอดบ่อนเขื่อนดอง ฮ่า เมื่อย อยู่รถกีคือว่าเกือบสิบ่วิดแหละ แต่ก็วิดเซย โอ้บรรยากาศก็เย็นอยู่เด้พี่น้อง บ้านละออพี่น้อง บรรยากาศเย็นอยู่ช่วงนี้แดด หลังจากบ้านซืนมีอ่าฝนตก ป้า เอาพี่น้องอันนี้กะฮอดแล้วบอนเฮือนน่ะทางเจ้าสาว นี่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเครื่องเสียงเอาลงเอาลงไว้ทางนี้ก่อน ไปจังมาตั้ง กี่เลยกี่เลยลองกี่ไปเออแน่ตาเถอะแน่ให้โจนเลย โอเคพี่น้อง อันนี้เป็นตู้เบส สาม หน่วยแล้วก็ยังอีกประมาณ ตู้ทั้งหมดนะแปดหน่วยพี่น้องแล้วก็มีเสียงกลางประมาณนั้น มาพี่น้องยังอีกอ่าชุดหนึ่ง อ่า เที่ยวหนึ่งนั้นเอาไปฮอดบอนเฮือนเจ้าสาวแล้วก็ยังอีกอ่าเที่ยวหนึ่งชุดหนึ่ง ตู้ก็มีหลายชุดเพราะว่าเอาไปบ่หมดนะพี่น้อง ฝั่งนี้ เฮาแล้วรุ่นนำกันทางหน้าพี่น้อง เรื่องราววิถีชีวิต <laughs> อันนี้ก็สิเป็นอีกบอนหนึงที่สลีไปเปิดตู้มื้อนี้เนาะพี่น้อง อ่ะ ลักษณะนี้เพราะว่าสิเอาคนเอาเอาขึ้นเครื่องเสียงใส่รถไถรถไถนาประมาณนั้น แล้วก็สิ ยืนผู้นี่ไฟฟังผู้หอดพุ่นหอดเพื่อน บ้าน เอาเอาขึ้นแล้วบัดนี้ เส มังเฮียงบ้านละออพี่น้อง เมืองเซโปนแข้งสะหวันนะเขตพา ผู้ใดที่ได้รู้จักก็คือสิรู้อยู่วิถีชีวิตก็สิเป็นแบบบ้านๆประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เรื่องราว เอ๊ะประมาณนั้นตู ทีนี้ก็ห่างหายไปจากคลิปหลายอาทิตย์หรือว่าหลายเดือนประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมือสลีก็ติดภารกิจหลายอย่างส่วนหลายก็สิวนกับอ่าเครื่องเสียงหรือว่าไปเปิดตู้หลายบอนแต่สลีก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเปิดอีกเทื่อนึงคลิปแบบนี้ประมาณนี้ให้สุขุสุคนได้เห็นได้เบิ่งกัน ว่าเออสลีก็ได้ลงคลิปคือกันได้เฮ็ดคลิปคือกันนั่นแหละพี่น้องช่วงนี้ก็ เอาเฮาถ้าเบิ่ง อ่าติดตั้งตู้หรือว่าทางเฮือนเจ้าสาวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วพี่น้องมาจากอ่าหลังจากที่สลี อ่าอ่าขึ้นตู้แล้วก็ตอนนี้มาฮอดบอนฟังเฮือนก็สิเป็นเฮือนทางเฮือนเจ้าสาว อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเจ้าสาวบรรยากาศมีแดดมีบอนโฮมมืดๆหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันคลิปนี้ก็สิมีแบบ ประมาณนี้พี่น้องนั่งลมเว้ากันเว้าพื้น เออ อันนี้เป็นบ้านละอ้อเด้อพี่น้องเด้อย้ำอีกเทื่อนึง อ่าเครื่องเสียงซีรีก็ติดตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยทางนั้นพี่น้อง แล้วก็ทางนี้ก็ต่อไฟต่อหยังกันแล้ว เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ท้าแต่เปิด ท้าเปิดอย่างเดียวหรือว่าท้า เปิดเพลงอะไร ประมาณนี้ ต่อไฟต่อหยังกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ก็สิประมาณคันสิให้สลีเดา หลังคาเฮือนก็สิประมาณห้าหกสิบหลังคาเฮือนหรือว่า เจ็ดสิบหลังคาเฮือนประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสลีก็บ่ได้ถามเบิ่งอ่าทางหมู่คู่อยู่บ้าน ก็หลายอยู่ มื้อนี้ก็มากับ หมู่ผู้นี้กับทีมงานนำกัน แดดพี่น้อง งานดองอยู่พี่ก็คือสิคล้ายๆอยู่บ้านสลีคือกันพี่น้องบรรยากาศก็ คล้ายๆกันนั่นแหละ ทางเทิงเฮือนก็สิมีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าทางนี้ก็เฮ็ดกินอ่ามีถ้วยมีหม้อหยังหลายอย่าง มื้อนี้ให้เห็นบรรยากาศประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ <coughs> คลิปนี้เป็นวิถีชีวิตเรื่องราว วิถีชีวิต เอองานดอง จัดงานดองตอนแรกนี่ก็สิมีแบบงานลำบงหรือว่า กินเหล้ากินหยังแล้วแต่ประมาณนั้นเลยพี่น้องตอนแรงอยู่นี่ ถ้าเบิ่งตอนแรงบ่เลยพี่น้องว่าเป็นใดๆแต่ว่าสลีก็บางทีบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางคืนหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามันถ่ายยากกลางคืนก็สิมีเสียงเพลงเสียงลำหลายอย่างพี่น้อง เอาคลิปนี้สลีก็จะได้ จบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าสิมีแบบใดนั่นสลีก็สิถ่ายอีกบอนหนึ่ง อันนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อืม